สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมก็มีไอเทมดีๆในการสู้กับบอสม็อคราชาโลหิต นั่นก็คือพันธนาการม็อกนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เมื่อกดใช้แล้วบอสจะขยับตัวไม่ได้ไปหลายวินาทีเลย ในการต่อสู้หนึ่งครั้งเราสามารถกดได้สองที และไอเทมที่สำคัญอีกอย่างก็คือหยาดผลึกแก้วเลือดบริสุทธิ์ เป็นส่วนผสมของน้ำยาอมฤตนะครับ ได้จากการสู้กับเอลิโอนอร่าถ้าหากน้องๆสนใจจัดเก็บไอเทมชิ้นนี้เดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราไปดูว่าตัวพันธนาการม็อกหาได้ที่ไหนนะครับ ไอเทมชิ้นนี้อยู่ที่เมืองหลวงเลนเดล จุด save ที่ใกล้ที่สุดคือชานระเบียงเลียบถนนใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางลงไปบ่อน้ำตรงนี้ครับ เราเริ่มเดินทางกันเลย ลงบันไดนี้นะครับ แล้วก็ออกประตูเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา ทีนี้มองด้านซ้ายนะครับ ตรงใกล้ๆใต้ปีกมังกรจะมีบ่อน้ำอยู่ ก็โดดลงไปเลยครับ จากตรงนี้เลี้ยวซ้าย เปิดประตู แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย เลี้ยวขวา ตรงนี้จะมีหนูหลายตัวเลยนะ แล้วก็เดินตรงต่อไปอีก ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนใต้ดินของเมืองหลวงแล้วนะครับ กระโดดลงตรงนี้ แล้วข้างหน้าทางซ้ายจะมีจุดพรอยู่ จุดพรตรงนี้ชื่อว่าเลียบถนนใหญ่ใต้ดิน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อนั่งพักเติมพลังกันแล้ว เราก็เดินทางกันต่อ เราออกประตูห้อง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง ด้านขวามือจะเห็นบันไดลิงให้ปีนลงไปได้นะครับ พอเราเดินออกมาจะเจอบริเวณที่มีท่อน้ำ ตรงนี้มีตัวอิมเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ แล้วมองด้านล่างดีๆ จะมีจุดให้เรากระโดดลงไปได้ เสียเลือดนิดหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นทางลัดที่เร็วขึ้น ข้างล่างนี้จะมีกุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับ จริงๆมีสองตัว นะ ก็โดดลงมาทางนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งโผล่มาจ้าเอเรา นั่นมาละมาละ ตรงนี้วิ่งไปเร็วๆเลยนะครับ จะมีจุดที่เห็นน้ำทิ้งลงมาตรงนี้ นี่แหละครับ ตัวไอเทมพันธนาการม็อกซ์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อไอเทมพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย เริ่มต้นถ้าหากบอสโจมตีเราหลบก่อนนะครับ แล้วก็กดใช้พันธนาการม็อกซ์ทันที บอสจะล้มลงไปจังหวะนี้ของผมจะใช้เวทลมหายใจมังกรเสื่อมสลาย ซึ่งเป่าในระยะประชิดแบบนี้บอสติดพิษแน่นอน พิษตัวนี้จะทำให้บอสเนี่ยเลือดลดไปเรื่อยๆประมาณสองนาทีกว่าๆเลย จังหวะนี้ผมกดใช้พันธนาการม็อกซ์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้บอสล้มลงไปอีก การต่อสู้เราสามารถใช้ไอเทมนี้ได้สองครั้งก่อนที่บอสจะเข้าเฟสสอง เมื่อบอสนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง สังเกตว่าจะมีวงแหวนสามวงรัดตัวเรา จังหวะนี้กดใช้น้ำยาอมฤตที่มีส่วนผสมที่เราได้จากเอริโอนอร่าเลยนะครับ จะทำให้เราสามารถต้านคำสาปของบอสได้ เมื่อเขาใช้ท่านี้เลือดเราแทบจะไม่ลดเลยครับ ผมเรียกน้องกระดูกมาเพื่อช่วยดึงความสนใจของบอส แล้วก็ใช้เวทฝูงแมลงวันตอมเข้าไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้จุดที่ยากที่สุดก็คือไฟที่บอสโยนลงมาที่พื้นนะครับ ผมแบบเต็มจอไปหมดเลย ผมเล่นหลายทีผมไม่ได้ตายเพราะโดนอาวุธของบอสฟาดหัวนะ ผมตายเพราะผมเดินลงไปในไฟนี่แหละ ครับ มีโอกาสชนะมากๆเลย ตอนนี้ตัวพิษของลมหายใจมังกรเสื่อมสลายเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมต้องหาทางทำ damage เพิ่ม เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เป่าฝูงแมลงวันเข้าไปอีก ตอนนี้ดูเหมือนน้องกระดูกจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าเวทไฟของบอสเนี่ยมันเป็น Area Damage ถ้าน้องกระดูก เอช พี หมดแล้วโดนซ้ำ เขาก็จะไปสู่ขีดเลย ตอนนี้ผมเหลือตัวคนเดียวแล้วครับ มาดวลกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ผมก็เป่าฝูงแมลงวันไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว เฮ้ย หลบ อุ้ย เกือบโดน อย่า อย่า อย่าเหยียบไฟ อย่าเหยียบไฟ เฮ้ย โดนเข้าให้แล้ว โดนเข้าให้แล้ว น่ากลัวมากๆ เฮ้ย นี่นะ เป่า ขออีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียว นั่นล่ะครับ โอ้โห ทำได้แล้ว ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนล่าบอสม็อกราชาโลหิตสำเร็จนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ